อ่ะมาครับวันนี้ มีดินน้ำมัน ดินน้ำมันนะครับ กับ เนี่ย ดินน้ำมันนะลูก ใส่นางงามแล้วมันจะจมเห็นไหมฮะ เราต้องการคือทำยังไงก็ได้ไม่ให้ดินน้ำมันมันจม ให้มันลอยได้นะครับ อ่า
ให้มันลอยได้
มันลอยได้อยู่ในน้ำนะฮะนี่คือน้ำนะครับ นี่อย่างนี้นะครับ เหมือนเดิม เดิมนะครับกล่องสุ่มเหมือนเดิม ตัวนี้ ยังไงก็จมนะฮะลองดูนะครับ อ่าผมลองนะนะ ระวังน้ำหกนะลูก
ดีนะ
ดูนะครับเขาไปหยิบอะไรมาได้อะไรมา
หยิบที่ฝาลองฝา
พลิกจมไปแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวหนู
มาไม่ได้นะครับทีนี้
ฝาได้
อ่าไม่ได้ฝาไม่ลอยให้มันต้องลอยอยู่ดิให้ดินมันลอย ให้ดินมันลอยด้วยลูก
อ๋อโอเค ให้ดินมันลอยเหรอ
ให้ดินมันมันลอยนะครับลองดูครับ
ให้มันลอย
อืม ดูครับทดลองครั้งนี้ทำอะไรได้ นะได้หลอดมาแล้ว
ได้ หลอดสองอัน
นี่กล้องนี้นะอ่ามาสองอัน
กรรไกร วัด ไหนก็ได้ตัดตัดมาเหอะ
ตัดนะฮะมีการวัดเกิดขึ้นนะครับมีการกะระยะนะครับ อันนี้ใช้ได้ไหมอันนี้ลองดูดิ
อันนี้ใช้ได้
อ่าลองดูดิได้ไหม เดี๋ยวไหมอ๋อใช้ได้เดี๋ยวก็ได้นะ ลองดูนะครับ
แต่ว่าเผลอหยิบมาสองอัน
อืม นะเสร็จแล้วทำไงต่อ อ่าทำไงต่อครับทีนี้ ดูนะครับเขาจะแก้ปัญหาได้ยังไง ทำไงต่อลูก
เสียบ
เอาเสียลงไป
เสียบให้เป็นอย่างนี้
ให้กล้องดูดิ
อย่างเงี้ย
อืม
ให้เป็น
อืม
เสียบอีกอันหนึ่ง
อ่ะมาดูผลกันแล้วยังไงต่อลูก อ่ะดูต่อ
นี่ รีบลูกกล้อง
อ่าแล้ว เฮ้ย ลอยได้ด้วยนะครับ
<laughs>
ลอยได้นะครับมีน้ำมันนะครับ
นี่
ลอยได้ด้วยนะครับนะฮะ ผ่านนะครับเกมนี้